ศึกษาวันนี้เรามาทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ กันเขาบอกว่าให้หาโมเมนต์รอบจุด O นี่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 ตรงนี้นะ ของแรง 600 นิวตัน แล้วก็กระทำมุม 40 องศากับแนวแกน x อ่ะแตกแรงก่อนเนาะง่ายๆ แตกแรงก่อนอันนี้เป็น 600 อะไรเนี่ย cos 40 เนาะอันนี้ก็ออกมาเป็น 600 ไซน์40 ระยะทางจากนี่ถึงนี่เท่าไหร่เนี่ย 2 ระยะทางจากนี่ถึงนี่ 4 <laughs> ง่ายเหลือเกิน ซิกมาโมเมนต์รอบจุด O ไม่ใช่สิ ไม่ใช่หาซิกมาโมเมนต์นะอันนั้นเป็นโจทย์เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นโมเมนต์รอบจุด O มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับผม แฮ่โมเมนต์ทวนกับโมเมนต์ตาม อันนี้โมเมนต์อะไรครับ 600ไซน์เนี่ยมาทางนี้โมเมนต์ตาม อันนี้ตามเข็มเช่นเดียวกัน สิ่งที่สำคัญที่สุดให้เด็กๆไปทบทวนเรื่องการโมเมนต์ทวนโมเมนต์ตามคืออะไรนะครับ ถ้าโมเมนต์ทวนเป็นบวกโมเมนต์ตามเป็นลบนะครับผม อันนี้เป็นตามทั้งคู่เลย ผมเอาอันนี้ก่อนก็เป็น 600 ไซน์40 คูณระยะทางเท่าไหร่ครับ 2อย่าลืมติดลบนะ แล้วอันนี้ก็ติดลบ ลบเท่าไหร่เอ่ยเป็นอะไรเอ่ย โมเมนต์ตามเหมือนกัน 600 cos 40 คูณ 4 เพราะฉะนั้น โมเมนต์ที่เกิดขึ้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็คือ 2 6 1 0 หน่วยเป็นนิวตันเมตร ใช่ไหมครับ เพราะว่าแรงเป็นนิวตันระยะทางเป็นเมตร มุมตามเข็มหรือทวนเข็มที่จริงอย่าเพิ่งเติมอย่าเพิ่งเติมเติมอีกบรรทัดหนึ่งอันนี้ได้ออกมาเป็นอะไรนะ เป็นลบ ก็จะได้ออกมาเป็น 2610 หน่วยเป็นนิวตันเมตร ตามเข็มนาฬิกา ง่ายไหมครับ ง่ายเนาะง่ายจริงๆเลย ค่อยๆทำนะครับ